สวัสดีครับทุกคน อยู่กับแมนวริศฟาร์มเลยนะครับครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฟางนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าฟางเป็นอาหารอีกหนึ่งอย่างที่เราใช้ให้วัวกินนะครับ ในการสำหรับในการทำกิจการ การเลี้ยงวัวนมนะครับ แล้วมันก็เป็นต้นทุนอีกหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่ง ในในหนึ่งปีเราต้องเสียเงินไปเป็นจำนวน เยอะพอสมควรนะครับ ในการซื้อฟางฟางก้อนนะครับ ครับเป็นปีแรกที่ทางวริศฟาร์มเราทดลองนะครับ อัดฟางใช้เองนะครับ เราก็วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่า ในการซื้อฟางก้อนจากพ่อค้ากับการอัดฟางใช้เองนะครับ เราจะลดต้นทุนได้เยอะไหมครับ ใน หนึ่งปีนะครับที่ฟาร์มเราวริศฟาร์มเราจะใช้ฟางให้วัวกินอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ก้อนถึง สามพัน ก้อนนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ อ่า แล้วทีนี้ ราคาฟางที่เราซื้อกับพ่อค้านะครับ มันมันจะไม่ตายตัวนะครับ ก็มันจะขึ้นอยู่ว่าในช่วงนั้นว่า อ่าหลายปัจจัยและหลายปัจจัยนะครับ ทั้งค่าอะไรหลายๆอย่างค่า อ่าค่าขนส่ง แล้วก็ช่วงนาปีนาปังอันนี้ก็มีส่วนทำทำให้ราคาฟาง มัน ลดขึ้นเอ่อมันถูกแล้วมันแพงต่างกันไป ก็ เฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยที่เฉลี่ยจากราคาฟางแล้ว ปีที่แล้วเราใช้ ใช้เงินในการซื้อฟางก้อนอยู่ที่ จำนวนสองจำนวน สองพันห้าร้อย ก้อนถึง สามพัน ก้อน เราใช้ เราคิดเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ก้อนละ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ ก้อนละ สามสิบเจ็ด บาท เราใช้เงินไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ในการซื้อฟางปีที่แล้วนะครับ อ่า แล้วทีนี้ ในในปีนี้นะครับ ในปีนี้เราเราทดลอง อ่าอัดฟางใช้เอง อัดฟางใช้เอง อัดแบบไหนนะครับ ก็คือ เริ่มจากเราจะไปซื้อฟางนะครับ จากชาวบ้านนะครับ ที่อ่าหลังจากที่ชาวบ้านเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ก็ตามทุ่งนา ก็บาง ชาวนาบางท่านเขาก็จะขายให้เป็นเป็นไร่เขาคิดจะเขาจะคิดเป็นไร่นะครับอ่า แล้วก็แล้วแต่ว่าฟางเยอะฟางน้อยอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่า แล้ว ทีนี้พอพอเราซื้อฟางเสร็จแล้วเราก็ไปจ้างรถอัดอ่าจ้างรถอัดจ้างรถอัด รถอัดเสร็จปุ๊บเราก็จะไปขน ต้นทุนในการ ในการอัดฟางใช้เอง จะตกอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด บาทนะครับอะไรบ้างก็มีมาจาก ค่าอัดนะครับค่าอัดฟางแล้วก็ ค่า ค่าซื้อฟางจากชาวบ้านนะครับแล้วก็ค่าน้ำมัน แต่การขนนี่คือเราจะขนเองนะครับทยอยขนเองทยอยขนเองก็วัน วันละร้อยสองร้อยก้อนนะครับเราขนเองโดยมีวิธีการใช้รถรถไถนะครับลากเทรลเลอร์ที่ฟาร์มเราเองนะครับอ่าแล้วก็จะขน มาเก็บที่ฉางของเรา อ่าสำหรับที่เราอัดฟางเองนะครับเราก็มาเฉลี่ย สองพันห้าร้อย ก้อนถึง สามพัน ก้อน เราคิดเฉลี่ยก้อนละสิบเจ็ดบาทนะครับ มันจะตกอยู่ที่เราใช้ เป็นต้นทุนอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณซึ่ง เราจะประหยัด ได้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ จากถ้าเปรียบเทียบจากการที่เราซื้อฟางก้อนแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น วิธีการลดต้นทุนอีกหนึ่งอย่างนะครับในการเลี้ยงวัวนมนะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับการอ่าอ่าการเปรียบเทียบการ อัดฟางก้อนใช้เองกับการซื้อนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อ่าอยากจะไปลองทำอย่างที่ฟาร์มเราก็ได้นะครับก็จะเป็นการลดต้นทุนไปอีกแบบหนึ่งนะครับลดได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่างไรก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ช่องวริศฟาร์มเราด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายสวัสดีครับ